ตลาดสามย่านเนี่ย ถ้าเทียบเป็นคนเราคงต้องเรียกเขาว่าคุณลุงแล้วแหละ เพราะนี่คือหนึ่งในตลาดเก่าแก่ของกรุงเทพที่เปิดมานานกว่า 60 ปีเลยนะ คิดว่าช่วงเช้าคงคึกคักน่าดู แต่แถวบ้านไปซื้อของช่วงบ่าย 2 กว่าๆก็เริ่มเก็บร้านกันแล้ว ของที่เนี่ยเขาจะมีกลิ่นอายสไตล์จีนซะส่วนใหญ่ มีอาหารสด มีปลาหายาก มีผลไม้นำเข้า ซึ่งราคาจะค่อนข้างสูงกว่าที่อื่นนิดนึงนะ เพราะค่าที่ทำเลใหม่อ่ะมันแพงขึ้น มาจากการรื้อถอนตลาดเก่าริมถนนพระราม 4เนี่ยแหละ สิ่งใหม่ๆที่เห็นแล้วก็อยากชื่นชมว่าดีเลยก็คือป้ายบอกข้อมูลของร้านค้า คือไม่ค่อยได้เห็นจากตลาดสดที่ไหนอะแถมเขามีรถเข็นแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตให้ได้ใช้ด้วยนะ เนี่ยเวลาคุณตาคุณยายมาซื้อของก็จะได้ไม่ต้องถือของหนักๆอะดีเลย การจัดโซนที่แบ่งฝั่งแห้งฝั่งเปียกอะก็ทำให้เดินง่ายขึ้นด้วยเหมือนกันนะ ส่วนด้านบนชั้น 2 ก็จะมีร้านข้าวร้านอาหารขวัญใจชาวจุฬา แต่ว่าคนในตลาดก็พูดกันนะว่าที่เก่าอ่ะคึกคักกว่าเยอะ และถึงแม้ความขลังของตลาดเก่าจะหายไปพร้อมกับเมืองที่ต้องเติบโต จนหลงลืมการรักษาสีสันเดิมๆก็ตาม แต่เชื่อเถอะว่ายังไงก็ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างตลาด แล้วก็คนในชุมชนที่เขาผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้นไม่ได้แน่นอน